เจริญพร ท่านสาธุชนพุทธบริษัท อุบาสก อุบาสิกา ผู้ใฝ่ธรรมทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันพุธ ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 เป็นวันพระ วันธรรมสวนะ วันฟังธรรม วันสะสมสร้างบุญบารมี เพื่อ อนาคต ที่ดี ที่เลิศที่ประเสริฐ ที่จะตามมาต่อไป บุญบารมีนี่แหละที่ทำให้ สัตว์โลกทั้งหลาย มีสถานภาพแตกต่างกันไป เช่นมนุษย์ถึงแม้ว่าจะเป็นมนุษย์ก็มีความแตกต่างกัน ในหลายรูปแบบด้วยกัน แตกต่างด้วยรูปร่างหน้าตา ที่สวยงามมากสวยงามน้อย แตกต่างกันที่สติปัญญาความรู้ความฉลาด ที่มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน แตกต่างกันที่ฐานะทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง ที่มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน แตกต่างกันที่ สุขภาพร่างกายโรคภัยไข้เจ็บมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ต่างกันที่อาการ 32 อวัยวะ ที่มีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ต่างกันที่อายุที่มีสั้นมียาวไม่เท่ากัน ความแตกต่างเหล่านี้ มีบุญบารมีเป็นเหตุอยู่ส่วนหนึ่ง คนที่สะสมบุญบารมีไว้มาก ก็จะมีชีวิตที่ดี มากกว่าผู้ที่สะสมบุญบารมี น้อย ความสุขความทุกข์ภายในใจก็มีมากมีน้อยต่างกัน ภพชาติการเวียนว่ายตายเกิด ก็มีมากน้อยต่างกัน จนถึงไม่มีเลย นี่คือประโยชน์ ที่จะได้รับจากการสะสมบุญบารมี ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติ วันพระวันธรรมสวนะนี้ไว้เพื่อให้ญาติโยม ได้ปล่อยวางภารกิจการงานต่างๆแล้วจะได้มีเวลา มาเติมบุญบารมีกัน เหมือนกับการแวะจอดตามสถานีบริการ เวลาเราเดินทางไกล เมื่อเดินทางไปได้ระยะหนึ่งแล้ว น้ำมันในรถก็จะเหลือไม่มาก อาหารในท้องก็จะมีเหลือไม่มาก น้ำในถุงปัสสาวะก็จะมีเต็ม ก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องแวะตามสถานีบริการ เพื่อเติมน้ำมันให้กับรถ เติมอาหารให้กับร่างกาย แล้วก็บรรเทาทุกข์ที่มีอยู่ในร่างกาย พวกเราจิตใจของพวกเราก็เป็นเหมือนผู้เดินทางไกล จำเป็นที่จะต้องแวะตามสถานีบริการต่างๆ สถานีบริการของพวกเราก็คือวันพระคือวัดนี้เอง วัดวาอารามต่างๆ เป็นที่เราจอดแวะเพื่อเติมน้ำมัน เติมอาหาร เติมเสบียง ก็คือบุญบารมีต่างๆ ที่พวกเราได้มากระทำกันในวันนี้นี่เอง ถ้าพวกเราทำกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ แล้วทำให้มากขึ้นไปตามลำดับ เราก็จะได้ผลประโยชน์ในอนาคตที่ดีที่เลิศที่ประเสริฐ และได้รับความสุขความสบายใจในปัจจุบัน ได้ทั้งปัจจุบันได้ทั้งอนาคต เราจึงไม่ควรมองข้ามการเข้าวัดในวันพระวันธรรมสวนะกัน บุญบารมีที่เราจะต้องเสริมต้องสร้างกันนี้ก็มีอยู่10ประการด้วยกัน เริ่มต้นที่อธิษฐานบารมี อธิษฐานบารมีแปลว่าความตั้งใจหรือความตั้งเป้าหมาย เช่นวันนี้เรารู้ว่าเป็นวันพระ เราเลยได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันนี้จะมาวัด อันนี้ก็เรียกว่าได้สร้างอธิษฐานบารมีแล้ว ก่อนที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จลุล่วงได้ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะทำอะไร ถ้าเราไม่รู้เราไม่ตั้งใจ เราก็จะไม่ได้ทำตามที่เราได้รู้ได้ตั้งใจไว้ เช่นสมมติวันนี้ถ้าไม่ได้ตั้งใจจะมาวัด ก็จะไม่ได้มาวัด ตื่นขึ้นมาก็อาจจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็อาจจะนอนต่อไปอีกสักระยะหนึ่ง แล้วตื่นขึ้นมาค่อยมานึกว่าต้องไปทำอะไร ควรจะไปทำอะไร หรือไม่ทำอะไร แต่ถ้าเราได้ตั้งเป้าหมายไว้แล้วได้ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าวันนี้เราจะมาวัดมาสร้างบุญบารมี พอตื่นขึ้นมาปั๊บ เราก็จะ รู้แล้วว่าอ๋อวันนี้เราต้องไปวัด นี่คือบารมีข้อที่หนึ่ง ต้องตั้งเข็มทิศตั้งเป้าหมายเอาไว้ ถ้าเราไม่ตั้งเราก็จะไม่ได้ ทำตามที่เราตั้งไว้พอเราตั้งเป้าหมายแล้วว่าวันนี้เราจะมาวัดมาสร้างบุญบารมีต่างๆเราก็ต้องสร้างเราก็ต้องมีบารมีข้อที่สอง ก็คือวิริยะบารมี คือความภาคเพียร ความขยัน ก่อนที่เราจะมีความวิริยะความภาคเพียรได้ เราต้องมีสัจจะบารมีก่อน บารมีข้อที่สองคือสัจจะ คือเมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรแล้ว เราต้องไม่โกหกตัวเราเอง เราต้องมีความซื่อตรง ต่อความตั้งใจของเรามีสัจจะ มีความจริงใจ ไม่ใช่ตั้งแล้วพอถึงเวลาก็เปลี่ยนใจ ถ้าเปลี่ยนใจก็แสดงว่าไม่มีสัจจะ เช่นญาติโยมตั้งใจว่าจะมาวัดวันนี้ พอตื่นขึ้นมาก็ เปลี่ยนใจว่าวันนี้ไม่มาวัดดีกว่า เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่ไปที่นั่นไปที่นี่ดีกว่า ถ้าเปลี่ยนใจก็แสดงว่าไม่มีสัจจะ ถ้าไม่มีสัจจะตั้งใจไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนโกหกตัวเอง เหมือนบางคนตั้งใจว่าต่อไปนี้จะไม่กินเหล้า พอถึงเวลาก็ลืมไปว่าได้ตั้งใจเอาไว้ว่าจะไม่กินเหล้า พอเวลาอยากกินเหล้าขึ้นมา เห็นเหล้าก็อดไม่ได้ ก็เปลี่ยนใจ กินซะหน่อยไม่เป็นไร ก็คิดอย่างนี้ ก็จะไม่มีวันที่จะเลิกกินเหล้าได้ ก็ต้องกินเหล้าไปจนวันตาย ดังนั้นเราต้องมีสัจจะ มีความซื่อตรงซื่อสัตย์กับตัวเราเอง หลอกคนอื่นนั้นหลอกได้แต่หลอกตัวเราเองนี่หลอกไม่ได้ ตัวเรารู้แก่ใจว่าเราโกหกหลอกลวงตัวเราเอง หลอกคนอื่นบางทีเขาไม่รู้ก็ได้ แต่หลอกเรานี่เรารู้ถ้าเราหลอกตัวเองเราก็จะรู้ว่าเราเป็นคนไม่ซื่อสัตย์เป็นคนคดคนโกงคนไม่ดี ดังนั้นเราต้อง มีสัจจะ รักษา คำมั่นสัญญา ไม่ว่าจะให้กับเราหรือกับผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน คำมั่นสัญญา ก็เหมือนอธิษฐานนี่เองเช่นสามีภรรยามีคำมั่นสัญญาว่าจะรักกัน ไปจนวันตาย ไม่ว่าสุขหรือว่าทุกข์ จะไม่นอกใจกัน จะไม่ประพฤติผิดศีลข้อ3กัน นี่คือคำมั่นสัญญาอธิษฐาน ถ้ามีอธิษฐานแล้วมีสัจจะ ก็จะ รักษาได้ ถ้าไม่มีสัจจะ พอถึงเวลาเกิดอารมณ์เห็นคนนั้นคนนี้ถูกอกถูกใจขึ้นมา ก็อาจจะประพฤติผิดประเวณีได้ ดังนั้นเมื่อเราตั้งอธิษฐานแล้วสิ่งที่เราต้องตั้งตามมาก็คือสัจจะ ต้องเป็นคนตรงคนซื่อ อย่าเป็นคนคดคนโกง ถ้าซื่อตรงแล้วจะสามารถ ทำอะไรต่างๆที่เราปรารถนาที่จะทำได้ นี่คือสัจจะบารมีข้อที่สอง พอเรามีสัจจะแล้ว เรารู้แล้วว่าต้องมาวัดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องมา เราก็ต้องมีความเพียรความพยายามความขยัน ถึงแม้ว่าจะรู้สึกปวดท้องบ้างปวดศีรษะบ้าง ถึงแม้จะรู้สึกว่าง่วงนอนไม่อยากจะ ลุกขึ้นจากเตียง ก็ต้องบังคับตัวเองถ้ามีวิริยะมีความอุตสาหะ ความภาคเพียร ก็จะลุกขึ้นมา ถึงแม้ว่าจะลุกขึ้นมายากลำบากก็จะบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นมา ยกเว้นที่มันสุดวิสัยจริงๆลุกไม่ขึ้นจริงๆถ้าอย่างนั้นก็ ต้องหาวิธีอื่น หาวิธีชดเชยหรือลงโทษตัวเอง วันนี้มาไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องมาสองครั้งมา2 วัน ลงโทษตัวเอง ถ้าไม่ลงโทษตัวเองเดี๋ยวมันจะไม่เข็ดหลาบ มันก็จะมีข้ออ้างมีความขี้เกียจมาคอยขัดขวางอยู่เรื่อยๆแต่ถ้าต้องลงโทษตัวเอง ก็จะทำให้ไม่กล้า พอถึงเวลาต้องตะเกียกตะกายมาให้ได้ เพราะถ้าไม่มาแล้วเดี๋ยวต้องมาสองครั้งต้องทำสองเท่า นี่คือวิธีการที่เราจะบังคับตัวเราเองให้มีความขยัน ต้อง มีความภาคเพียรมีวิริยะบารมี เพราะว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรถ้าไม่มีวิริยะแล้วทำไม่ได้ ดังที่มีคำพูดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถ้ามีความตั้งใจมีสัจจะแต่ไม่มีความเพียรไม่มีความพยายาม ก็จะไม่สามารถ ทำตามที่เราตั้งใจจะทำได้ ดังนั้น เมื่อเรามีอธิษฐานมีสัจจะแล้ว ข้อที่สามเราต้องมีก็คือวิริยะบารมี หัดเป็นคนขยันอย่าขี้เกียจพยายามบังคับตัวเองอย่าอยู่เฉยๆวันเวลาผ่านไปการอยู่เฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่การกระทำ สิ่งต่างๆที่ควรจะกระทำนี่แหละ จะทำให้ประโยชน์เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราทำสะสมบุญบารมีขยันทำสะสมบุญบารมี ผลก็คือ เราจะหลุดพ้นจากความทุกข์เราจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ ดังในพระบาลีที่ตรัสไว้ว่า หลุดพ้นได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยความเพียร พระบาลีไม่ได้ตรัสว่าหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ด้วยความเกียจคร้าน ดังนั้นถ้าเราอยากจะ หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เราต้องเป็นมีความขยันหมั่นเพียร ทำหน้าที่ของเรากิจการต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะหน้าที่ส่วนตัวหรือหน้าที่ส่วนรวม ขอให้เราอย่าขาดตกบกพร่องทำให้เต็มที่เพราะจะทำให้เรามีนิสัยที่ดี ก็คือมีความขยันหมั่นเพียรเป็นนิสัย พอมีความขยันหมั่นเพียรแล้วเราปรารถนาอะไรเราต้องการอะไร เราก็จะสามารถ ทำได้ทำให้เกิดผลขึ้นมาได้ นี่คือวิริยะบารมีข้อที่สาม บารมีข้อที่สี่ก็คือขันติบารมี ความอดทนอดกลั้น นอกจากมีความขยันแล้วก็ต้องมีความอดทน เพราะการกระทำสิ่งต่างๆนี้มันไม่ใช่เป็นของง่าย สร้างบารมีนี้ไม่ใช่เป็นของง่าย ต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคหลายอย่างทั้งข้างในทั้งข้างนอก ภายในใจเราใจเราก็ต่อต้าน ใจเราไม่ชอบสร้างบุญบารมีกัน ใจเราชอบสร้าง ความทุกข์กัน สร้างความวุ่นวายใจกัน เราจึงต้อง มีความอดทน เพราะว่าเป็นเหมือนกับการเดินขึ้นเขาดีๆนี่เองเพราะมีสิ่งต่อต้านเรา การทำความดีนี้เหมือนกับเดินขึ้นเขา ส่วนการทำชั่วนี้เหมือนกับการเดินลงเขา การไปกินเหล้าเมายาเล่นการพนันเที่ยวเตร่นี่ ไม่ต้องสอนไม่ต้องบอกเลย ไปได้เองเลย เพราะมันเป็นของที่ฝังลึกอยู่ในใจของเรา มันชอบของพวกนี้ เวลาให้มาวัดมาทำบุญมาทำทานมารักษาศีล มาไหว้พระสวดมนต์นี่เหมือนจูงสุนัขเข้าไปอาบน้ำ มันไม่ชอบใจของเราเป็นแบบนี้ ถ้าเราไม่มีความอดทนแล้วเราจะทำไม่ได้ เหมือนเดินขึ้นเขา ถ้าไม่มีความอดทนนี่จะเดินไปถึงบนยอดเขาไม่ได้ ไม่เชื่อลองไปเดินขึ้นเขาคิชกูฏดู จะรู้สึกว่ามันเป็นอย่างไร ดังนั้นการสะสมบุญบารมีจำเป็นจะต้องมีขันติ ความอดทนอดกลั้น นี่คือบารมีสี่ข้อแรก ที่เราต้องมีเป็นเครื่องมือ ในการสร้างบารมี อีก6ข้อคือ1คือข้อที่5ก็คือเมตตาบารมี ข้อที่6ก็คือทานบารมี ข้อที่7ก็คือศีลบารมี ข้อที่8ก็คือเนกขัมมะบารมี ข้อที่9ก็คืออุเบกขาบารมี และข้อที่10ก็คือปัญญาบารมี ถ้าเราไม่มีอธิษฐานไม่มีสัจจะ ไม่มีวิริยะไม่มีขันติ เราจะสร้างเมตตาบารมีได้ยากสร้างทานบารมีได้ยาก สร้างศีลสร้างเนกขัมมะ สร้างอุเบกขาสร้างปัญญาบารมีได้ยาก เพราะมันเป็นสิ่งที่ใจไม่ชอบสร้างกัน ใจชอบหาความสุขจากการเสพรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ จากอบายมุขต่างๆใจไม่ชอบ เสียสละอยากจะเอาเงินเอาทองมาซื้อความสุขให้กับตนเอง ใจจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความเมตตา ไม่เมตตาก็คือไม่มีความคิดที่ดีต่อผู้อื่น เพราะคิดดีต่อตนเองเท่านั้น ผู้อื่นจะทุกข์จะเดือดร้อนยังไงไม่สนใจ ขอให้เราดีคนเดียวขอให้เรามีความสุขคนเดียวก็พอ เช่นคนที่ปล่อยกู้ดอกเอาดอกสูงๆอย่างนี้ก็เป็นคนที่ไร้ความเมตตา อยากจะได้ดอกสูงๆแล้วก็มาถามว่าบาปหรือไม่ การที่ปล่อยกู้แล้วเก็บดอกสูงๆไม่บาปหรอกเพียงแต่ว่าไม่ได้บุญ ไม่ได้บุญบารมีคือความเมตตา ถ้าเป็นคนเมตตาจริงๆก็ไม่เอาดอกเลย ให้กู้ไปเพื่อสงเคราะห์เพื่อช่วยเหลือกัน เพราะคนเรามันไม่แน่นอน มีตกทุกข์ได้ยากมีลำบากลำบนได้อัตคัดขัดสนได้ เขาเป็นได้เราก็เป็นได้ถ้าเขาเดือดร้อนเราก็มีความเมตตาสงเคราะห์เขา เขาต้องการกู้หนี้ยืมสินก็ให้เขาไปโดยที่ไม่คิดดอก อย่างนี้ก็เรียกว่ามีความเมตตา เราต้องมีความเมตตาก่อนถ้าเราไม่มีความเมตตาเราจะทำทานไม่ได้ เราจะให้กู้โดยไม่เก็บดอกเบี้ยไม่ได้ เนี่ยการทำนี่ก็เป็นการทำทาน ให้กู้โดยไม่คิดดอกเบี้ยหรือให้อะไรไปแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน บางทีให้กู้แล้วอาจจะไม่หวังเอาคืนด้วยซ้ำไป เพราะร้อยทั้งร้อยนี่เวลาให้กู้แล้วมักจะไม่ได้คืน ถ้าไม่มีหลักทรัพย์ยึดประกันเอาไว้ส่วนใหญ่ถ้าให้แบบปากเปล่านี้มักจะไม่ได้คืน คนที่ให้แบบนี้ ถ้าเขาให้แสดงว่าเขาพร้อมที่จะเสีย เขาไม่หวังที่จะเอาคืน เพราะเขาอาจจะคิดว่าให้ไว้เพื่อเป็นการสร้างทานบารมีสร้างเมตตาบารมี หรือให้เพื่อทดแทนบุญคุณ ที่บุคคลคนนี้ เคยช่วยเหลือเรามาก่อน เราเคยตกทุกข์ได้ยากแล้วเขาช่วยเหลือเรา ตอนนี้เขาตกทุกข์ได้ยากเขามาขอความช่วยเหลือ เราก็ให้เขาไป ถึงแม้เขาบอกว่าจะขอยืมแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าจะเอาคืน เขาจะให้คืนหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเขา ถ้าเราให้แบบนี้แล้วเราจะไม่ทุกข์ใจ แต่ถ้าเราให้แล้วเราหวังจะเอาคืนเนี่ย เวลาเห็นหน้าเขาแล้วเขาไม่คืนเงินเราจะรู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจ และอาจจะทำให้เราเกิดขาดความเมตตาขึ้นมาได้ อาจจะทำให้เราต้องว่าเขาด่าเขาได้ นี่คือความเมตตา ขอให้เรามีความคิดดีปรารถนาดีต่อผู้อื่น ขอให้คิดว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทุกคนมีโอกาสที่จะตกทุกข์ได้ยาก อัตคัดขัดสนได้ ถ้ามีโอกาสที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไป แล้วเราจะเป็นคนที่มีแต่คนรักเราชอบเรา อานิสงส์ของการมีความเมตตานี้ท่านก็แสดงไว้ว่าจะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะมีมนุษย์มีเทวดาคุ้มครองรักษาเรา จะไม่ตายด้วยอาวุธต่างๆจะไม่ตายด้วยยาพิษ เพราะไม่มีใครโกรธไม่มีใครเกลียดเรานั่นเอง ดีแล้วตายไปก็จะไปสู่สุคติ ไม่ต้องไปเกิดในอบาย ไม่ต้องไปเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตไปตกนรก นี่คืออานิสงส์ของเมตตาบารมี พอเรามีเมตตาบารมีเราก็จะสร้างทานบารมีได้ เราก็จะยินดีที่จะเสียสละแบ่งปันทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองต่างๆที่เรามีมากเกินความจำเป็น เราก็จะแบ่งปันได้ พอเรามีทานบารมีเราก็จะรักษาศีลสร้างศีลบารมีได้ ศีลบารมีก็คือจบหมดพอดี เสียงไม่ดัง ก็ขอให้ ยุติไว้เพียงเท่านี้ เราก็จะให้พรกลับมาอีก ฮัลโหล เอาละนะคิดว่าเวลาโอกาสไม่เอื้ออำนวยก็ ขอเอาแค่ทานบารมีกับศีลบารมี ไว้แค่นี้ก่อน แล้วโอกาสหน้าค่อยมาต่อด้วย เนกขัมมะบารมี อุเบกขาบารมีและปัญญาบารมี ถ้าสรุปสั้นๆก็คือ เนกขัมมะบารมีก็คือถือศีลแปด ศีลบารมีก็ถือศีลห้า อุเบกขาบารมีก็คือนั่งสมาธิทำใจให้สงบ ปัญญาบารมีก็คือฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็พิจารณาความจริงของสิ่งต่างๆให้เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายได้ ดังนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงนำเอาบารมีทั้ง10ประการนี้ไปพินิจพิจารณาและไปปฏิบัติไปสะสมขึ้นมาให้ได้ แล้วประโยชน์สุขต่างๆที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายได้รับ ก็จะเป็นประโยชน์สุขที่เราจะได้รับเช่นเดียวกัน การแสดงก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติไว้เพียงเท่านี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศล ที่ท่านได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านมีแต่ความสุขและความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละโดยทั่วหน้ากันเทอญ